ກາບທັກทายสบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีและสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาตีข้าวเนาะพี่น้องเนาะ มาตีข้าวหรือว่ามาฟางข้าวเนาะพี่น้อง และนี่ก็มาฮอดแล้วเนาะ โอ้ มื้อนี้มาเบิ่งนำกันเนาะ สิได้จักกองเนาะ ตีข้าวนี่บ่ได้ตีจักเนาะ เอามือเฮาฟาดเอาเลยเนาะ เอามือตีเลยพี่น้อง เดี๋ยวถ้าติดตามมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง ไม่
ไม่รู้
รู้เรื่องมันติด
<laughs>
चलो।
นี่พี่น้อง บรรยากาศเนาะมื้อนี้ โอ้ บรรยากาศมื้อนี้ว่าแดดฮ้อนสุดแล้วเนาะ บรรยากาศ ตอนนี้ก็กลับมากินข้าวเด้อพี่น้องเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดเถียงไฮ่ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง บ่มีเนาะ เถียงไฮ่ก็ นี่ เขาเจ้าเฮ็ดเถียงไฮ่ก็ โอ้ แบบนี้แหละเนาะ โอ้ เขาเจ้ากองข้าวก็กองใหญ่สุดเลย เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันเนาะ มื้อนี้สิได้กินแม่นหยังก็
No, se nai man man.
ข้าว
Man no
คือเราของก็อยู่
Nga la bo ja sa me.
La hong tu cha le.
แกงซี้นงัว
这少。
ซี้นงัว ซี้นงัว
是啊，没在要出来。
La hong na de.
ซี้นงัวเด้อมัน
真的。来没有了哦。
Te papa ma cha chi le ma.
กินข้าวเด้อ กินข้าว
Ma bang la ga.
เราต่อมาหมดนะ
Kho ma ne ne na do ma si lo.
เอาที่ว่าลิสอละ
Ma so ma. Chi ba.
เข้ามาเนี่ยละละใช่
Ma so chi. A ji o o tu mi ma o.
还啊。
O ma tu mi de che.
我妈搞搞就卡住嘛。
Fa ne cha bo cha ga cha se le te me.
我个看嘛发发过来啊。
Fa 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 ku ke. Ka ga bo ke. Te na cha ha. Ma te ni po ma sa le bo li ma ga ke te che che ti. Fa so ne bo. Nga ha ka go ka go ka ma ko kha.
Ra ke so ka ne.
Nga mo ni la ya me me a ki ma kai. Cha se so ka. A mi ha ki ga ka ka ja.
Cha cha fu be cha fu be ka.
Mehˆ cawˬ ve yaꞈ ngaw naˉ kehˬ hk'a luˬ shawˍ ngaˬ.
Hk'aˬ nyi pawˆ te la yaˇ.
Hk'aˬ nyi pawˆ te la yaˇ.
เดี๋ยวนี้ก็ ตีได้หมดแล้วเนาะ เฮ็ดเป็นนี่อยู่ มันยังอันนี้ เขามันยังตัวนี้นะเขาว่า เขาเจ้าเอิ้นมันยังจะนี่ลืม มาสั่งวาวเลยนะ น่าจะเฮาตีแล้วก็เฮ็ดจะนี่เลยเนาะ แล้ว เดี๋ยวก่อนสิได้จับเป่าก็มาเบิ่งนักกันมาเบิ่ง
你听我呢？
ให้เขาตีเอ็มเลยเอากลับไปเลยเนาะ นี่ บรรยากาศอยู่นี่อันนี้คอน โอ้คอน ตีจักเอาเลยนะ นี่ บรรยากาศตอนแรงประมาณนี้นะ โอ้เหมือนวิวงามซะเลยอยู่นี่ พี่น้องตอนนี้ก็ ค่ำแล้วเนาะเราก็สิกลับไปแล้ว มื้อนี้ตีได้สองก้อนเนาะ ตีสามก้อนนี่ยังบ่หมดเนาะ ก็เลยว่าตอนนี้ก็ตะเวนก็ จิตกดินแล้วก็เลยว่ากลับไปเลย โอเคทุกคนมีแต่ส่ำนี้แหละเนาะมื้อนี้นี่